37 ใบ แสงมืดมืดแสง มา
สวย
ไม่มีอะไรมาก ยืนกลางน้ำพุเนี่ยแหละครับน้อง ชุดนี้มันไม่ได้แสงมืด
เฮ้ยเปิดเหรอ
ผ้าปิดปาก น้าอยากได้ตัวไหนหรอถ้าถามว่าอยากได้ตัวไหนแล้วก็นะ
ชะงักไปอยู่แป๊บนึง
อาร์คแสงคีเมล่าแสง โพแสงยังไงล่ะ พายแสงอีกตัวหนึ่งเนี่ยสามตัวเนี้ยพอละเอาแวนลมไอแวนมืดอีกตัวหนึ่งนี่ครับเราต้องออเดิร์ฟด้วยการกด5ดาวก่อนให้มันแบบมีแสงที่ตัว แค่มีดกับปืน สลัดลม โอเค มาละ1ดาว เราจะค่อยๆไปไหมอ่ะแสงมืดท้ายสุดก็ได้ ไป เปิดซะหน่อยเดือนใหม่เบสซิ่งผมรีไปหมดแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเบสซิ่งผมรีไปหมดแล้วผมเอาลิงนะสรุปผมก็คือเลือกลิงแล้วก็เอาแพนด้ามาตัวหนึ่งให้มันอัพ10ได้นะครับแล้วก็เลือกลิงมาเพราะไม่รู้จะเลือกตัวอะไรอ่ะมันไม่มีอะไรปั้นแล้วอ่ะต่อ แล้วก็อีก2ตัวที่ใช้เลยก็คือ เงือกแสงกับออราเคิลแสงนะครับที่ผมใช้ ผมปั้นอยู่แล้วไง2ตัวนั้นอะ สลัดแสงมันกาก ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ออมืดไอออมืดเก่งแต่ไม่รู้ว่าสลัดแสงมันจะบัฟยังไงนะ โอ้ยเฮียอันนี้คือผม feel ดีนะ มันไม่ได้อะ <laughs> รอได้ตอนนี้ละกัน
เออสรุปเป็นอะไรวะพี่
มันโดนลบปะ
น่า จะโดนลบไปอ่ะ
อ้าวอีฟิตไฟมาหนึ่ง
สรุป IDG อะไรอย่างเงี้ยหรอ
น่าจะเป็นแบบนั้นมั้ง
ของใครพี่
ของพี่เนี่ยนะ
ของพี่หนุน
ที่เล่นอยู่เนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อมา
ไม่ใช่
อ๋อ แล้วไงอ่ะเอาคืนได้ปะ
น่าจะไม่ได้มั้งถ้ามันกดลบไปไม่น่าจะเอาคืนได้หรอมั้ง
โอ้
เพราะเข้าตัวมาแล้วมันต้องสร้างตัวใหม่อะ
ระเบิด 2
คือมันล บข้างในทิ้งหมดเลยพี่
ไอดีจีเนี่ยดิ
โอ้โห
เฮ้ย3แล้วว่ะสคริปต์แม่งมาว่ะคนดู
ไม่เป็นไรช่างมัน
โอ้ย
โอ้ยพักน้ำ
สีนะครับ
เออ
อุ้ยไอ้เหี้ยสคริปต์ดีกว่ามาไม่หยุดคนดู
ร้อนอยู่
เออว่ะ
พี่หนุนตีเต็มป่ะพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
สคริปต์ดีกว่า ถ้าเกิดมัน cutscene อะ คือรู้ไว้เลยนะว่ามันคือแสงมืด อ่ะเดี๋ยวเท่าไหร่นะขาดอีกกี่ใบวะขาดอีก5ใบก็เพชรเปลืองเพชรว่ะไม่เอาอ่ะแค่นี้ดีกว่าไปครับ4การันตี4ดาว Legendary 1ออน้ำภาคนี้ดีไหมครับเก่งครับเก่งมันหลับ2มาหน่อยไว้เพื่อน
พี่อุ้ยอยู่ที่ใครอะพี่อุ้ย
ไม่มี
3 skip แล้วกัน
อ๋อไอ้นี่เดี๋ยวแป๊บนึง
4
ตัวเลย
6
ทำนะพี่
7
รอแป๊บ
10โอ้ยไม่มาว่ะ
ไอ้ทูมอยู่ในตี้หรือเปล่า
11
ไม่อยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
2
อ่าไม่อยู่ละ
3 14เฮ้ย
เหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเยอะ
โอ้ยมาละ นึกว่าจะไม่มาเลย
ออกแล้วออกแล้ว
ตอนแรกอะผมกะไว้เปิดหลังๆเลยแต่ว่า
อ้าวพี่อุ้ยเข้าละ
ผมทำเบสซิ่งครบแล้วไงก็เลย เปิดเลยก็ได้ ข้าจะระเบิดให้เป็นจุน
ระเบิดระเบิด
ระเบิดไฟ
แป๊บนึงอันนี้มันแบบอะไรนะ
แบบสี่
สี่
มาแล้วอีกตัวหนึ่งตัวที่สอง
อืม
โอ้ยผมแม่งลืมตี map สามไม่งั้นผมเสร็จ quest หมดแล้วเนี่ย
驚きだな。どうやって俺を呼んだ？
เอาตัวหลักไปอีกแล้วว่ะ
เลเว่น
เลเว่นไฟ
เฮียเลเว่น
ขาดทุนอยู่นะเพราะว่า
ผมไปเยติให้
เปิดมา30แล้วได้แค่2ตัวเอง1 2 3
อืม
5 7อุ้ยโอ้เฮียแจ็คน้ำ เฮ้ย ต่อเนื่องกันเลย
เฮ้ย
มาเริ่มโชว์กันเลย
โจ๊กไฟ
ยก
แจ็คน้ำโจ๊กไฟแม่ตัวตลกคู่เอาเฮ้ยเฮีย3ตัวติด
เฮ้ย
อ๋อ
เฮียอะไรวะเนี่ย
อันนี้ คือเลดเหรออันนี้คือเลดเหรอ
โอเค คือเลทหน่อยละกัน
死の安息の慈悲は
ในห่วงความตายโพไฟเพราะโพไฟ
平等である。
มาแล้วมาอีกตัวแล้ว <coughs> มาบ่อยครับมาบ่อยเขาคืนอยู่ เฮ้ย
この花を踏みにじったのは誰ですか？
ใครเหยียบดอกไม้นี่กัน ล่มไฟ ไอ้พัดไฟ โอเคโอ้ยรอบนี้โอเคว่ะ น่าจะโอเคละทั้งหมดทั้งมวลของ Legendary เพราะได้หลายตัวละถ้าได้อีกก็ดีครับ
あなたを苦しめるものは。
โอ้
มันต้องเป็นตัวไหนวะเนี่ย
ย พายลม
ไปซ้ายล่างอะพี่
มาอีกตัวโอ้ อาร์คลม มาอีกแล้ว
เปิดแสงมืดไปยังพี่
อุ้ยเยอะจังวะ
มาอีกแล้ว
มาเรื่อยๆเลย
ภาพ
口を
โอ้โห
เนี่ยพระ
จิ
ไฟ
นไฟครับขอให้ไม่มีเลย30ใบสุดท้ายขอให้ไม่ได้5ดาวเลย
โห
ยาก
อั้นเหรอให้มันอั้นนะ ครั้งนี้ข้าเลือกเจ้า
วาลม
ずっとそばにいる
โอ้ พายน้ำเอ๊ะหรือวันนี้พายแสงจะมาหรือเปล่า Legendary ผมคุ้มละเพราะว่าได้เยอะละ เยอะมากมาอีกแล้วพายุโหมกระหน่ำสิวลม เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
จะจำได้
มาอีกแล้ว รัวเกิน โอ้โหระเบิดน้ำ เหล็ก8ใบ มาอีกแล้วสายลมนี้ไม่อาจหนีได้โพลม มันให้เยอะแปลกๆเอานี่เลยแล้วกัน ผมว่าผมจัดเลยดีกว่าขอตัวเดียวพอพี่ขอแค่นั้นน้อง37ใบแสงมืดมืดแสง ไป โอ้โหฟ้าสว่าง ใบที่หนึ่งโกเลม3ดาว ใบที่สอง ขอสักตัวไว้ตัวเดียวเว้ยเจม ฮาปี้มืดใบที่สาม
มันไม่ได้ง่าย
การูด้า เรื่อยๆแล้วกันเรื่อยๆแล้วกันคือขอแค่ตัวเดียวเว้ย37ใบถ้าได้ตัวเดียวสำหรับผมถือว่า happy แต่ถ้าไม่ได้เลยผมก็จะเซ็งๆแบบผิดหวังอ่ะพูดงี้ดีกว่า เพราะว่า37ใบก็ถือว่าไม่น้อย คาวเกิล ตัวอื่นผมครบหมดแล้ว
เกิดแล้ว
เฮ้ย
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
อเมซอนเฮ้ยเฮีย4ดาวมารัวแปลกๆวะ
วัยรุ่น56
แปลกๆปะ
อันนี้แสงมืดเหรอ
เออ
ไปช่วยหาเกมหน่อยเดี๋ยว
กี่ใบแล้ววะไม่ได้นับเลย
โอ้ย
ย้ายมาย้ายมาย้ายมาตามมาตามมา
เหลือ29
โอ้ผมมา49ไปแล้วดิพี่
29
เต็ม เต็ม
อุ้ยเฮีย4ดาวมารัวมาก28 5 ดาวแสงมืดอยากได้ตัวอะไรมากสุด โพแสงไง
เออ
โพแสงอาร์คแสงคีแสงอะไรพวกนี้ครับ
พี่หนุนรอบหน้ารอบใหญ่นะพี่
เล่นได้อะ
เออ
พี่ทำอะไรพี่
โอ้ย
พี่เพิ่ง
มันยากนะเอาจริงคือมันยากบอกตรงๆมันยากครับแต่ว่าเปิดเยอะขนาดนี้มันก็มีโอกาสแบบออกสักตัวไง เนี่ย4 ดาวมารัวมาก
วันนี้มาเคลียร์ดันเคลียร์ทุกอย่างตั้งแต่ บ่าย ตื่นไว
เอ้าเชี่ยลั่นโทษที
อะไรทำเดี๋ยวเนี่ยเบื่อว่ะไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ยโอ้
ทำอะไรดีวะ
โอ้เหลือกี่ใบเลยวะเนี่ย
ไปเลยหน้า
เออ4 ดาวออกเยอะ
เปิดนี่อ่ะพี่เอ้ย
ขอใบเดียวกูขอตัวเดียวเลย
แสงมืดอยู่
จริงๆตัวไหนก็ได้กูขอแค่ตัวเดียวอ่ะ
โบ๊ะเอาเงือกไปอีกตัว
มาเลยเว้ย
ไม่เป็นไรซ้ำก็ได้แต่ถือว่าออกแค่นั้น เพราะว่ามัน30 กว่าใบไง36 ใบ37 ใบอ่ะ
นี่เปิดกะเอาเปิดจนได้การันตีแสงมืด5 ดาวเลยไปละ
ไม่ถึงพี่มันไม่พอพี่
ไกลยังไกลยัง
โอ้โห
ไม่การันตีอันนี้มันแค่4 ดาวพี่เอ้ย
เอออันนี้มันได้แค่4พี่
ด้วยมันมี5
ก็กว่าจะฮะโอ้ยไม่ได้เฉียวเลยพี่ยังไม่ถึงครึ่งเลย
ที่มันคำนวณเท่าไหร่นะกี่บาทนะ
700
700,000 บาท
โอ้โห
อ้วก
โอ้ไม่ออกเลยว่ะ มาหน่อยเว้ยเพื่อน มาหน่อยเว้ยเพื่อน
มาหน่อยเว้ย
รอแมปใหม่มาได้อีกตัวละ5 ใบนะทำ quest อ๋อ ใกล้ละใกล้หมดแล้วครับเหลือประมาณ10 กว่าใบไม่ออกเลยเหรอไม่ได้ไม่ให้สักตัวจริงเหรอเฮ้ย
อันนี้มายัง
ยังเลยพี่ กูจะหมดแล้วนะ เหลือน่าจะไม่เกิน10น่าจะประมาณ10 ใบมั้ง ผู้ชม สงสัยวันนี้วันแรงงานมันเลยพักเหรอ เอามันได้ยากครับมันได้ผมเคยได้แค่ครั้งเดียวเองจาก อันเนี้ย ไอ้3 ถึง 5 ดาวผมเคยได้แค่ครั้งเดียวเอง หมดละ ไม่ได้จริงหรอ เสียใจนะเนี่ย ไม่ให้เลยหรอ น่าจะไม่ได้จริงครับเรามอบแล้วกัน นกแก้วมืดดีไหมครับเพิ่งเปิดได้วันนี้ ก็ไม่ได้ดีมากครับที่เผาที่ผมจำได้นะผมยังไม่ได้อ่าน
เฮียไม่มาจริงเหรอวะ
ยอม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  ยอมยอมยอม ไม่ให้ก็ไม่เอาอะ
เดี๋ยวผมมา
แอบ ผิดหวังอยู่ครับเพราะว่ามัน4 ดาวมาบ่อยแต่5 ดาวไม่ได้เลย จบ ไม่พอแม่ตัวเดียว ไป
มาโผล่ตรงนี้หรือเปล่า
มันอาจจะมาโผล่ตรงนี้
ถ้ามาก็โอเค เราก็จะไม่ถือโทษกดกันโอ้โหไอ้เหี้ยชัดเลย
あなたにあだなす者を排除しましょう。
แล้วอาร์คไฟมา อาร์คแสงต่อเลยหรือเปล่า ฮึบ
俺の術を見破れるかい？
โอเค ลิงลมเจ้าเวไอ้ลิงน้ำตัวแจกฟรี
โอ้โห ลิงน้ำ
กำลังฮิตเลยช่วงนี้
หมด เอ้ยหมดเล
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ย เดี๋ยวปั้นกาโร่ก่อน วันนี้เกมเศรษฐีเนี่ยผมว่าผมจะเปิดการ์ดเสร็จแล้วก็จะเล่นเกมเศรษฐีครับวันนี้วันชิล สงสัยแสงมืดเราคงอย่าไปหวังกับมันครับ นี่คือครั้งแรกนะที่ผมหวังกับมันนะเพราะว่ามัน30ใบอ่ะดู36ใบอ่ะครั้งแรกเลยที่ผมหวังกับแม่งอ่ะตอนไม่หวังก็ออกแสงอยู่พอหวังก็ไม่ได้ว่ะนี่คือตั้งใจให้จะออกนะแต่ไม่ได้ว่ะ โอเคสัก11แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเปิดอีก